พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง การงานอาชีพ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างอุปกรณ์เครื่องใช้ในการรับประทานอาหาร ประกอบด้วย น้ำยาล้างจาน แผ่นขัด ฟองน้ำ ถ้วยใส่น้ำยาล้างจาน ผ้าสะอาด และกะละมังใบใหญ่นะครับ ความรู้เพิ่มเติมนะครับ น้ำยาล้างจานนอกจากจะใช้ล้างเครื่องใช้ในการรับประทานอาหารแล้ว ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะครับ เช่น หนึ่ง ป้องกันยุงลายวางไข่ โดยเทน้ำยาล้างจานลงในจานรองขาตู้กับข้าว สอง ใช้ผสมน้ำเปล่าเป็นน้ำยาขัดกระจกได้ โดยผสมในอัตราส่วนน้ำยาล้างจาน หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ กับน้ำสะอาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะครับ